หลังจากที่กองทัพของรัฐบาลอียิปต์ได้ก่อเหตุสังหารประชาชนจำนวนเกือบ 600 ราย ในช่วงรัฐประหารเมื่อปี 2556 หลังจากนั้นทางกลุ่มของสหภาพยุโรปก็มีการกำหนดเอาไว้นะคะว่าห้ามขายอาวุธให้กับรัฐบาลของอียิปต์แต่ล่าสุดนี้องค์การนิรโทษกรรมสากลหรือ Amnesty International เปิดเผยว่าสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ EU ถึงเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะที่ไม่สนใจมาตรการห้ามส่งอาวุธให้กับอียิปต์ที่บังคับใช้ทั่ว EU ค่ะทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะเกิดการฆาตกรรมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายการบังคับให้สูญหายและการซ้อมทรมานได้ค่ะ แถลงการของ Amnesty เมื่อวานนี้บอกว่า EU ห้ามการส่งอาวุธให้อียิปต์หลังจากเกิดเหตุกองทัพอียิปต์สังหารหมู่ประชาชนกว่า 600 คนเมื่อเดือนสิงหาคมของปี 2556 นะคะแต่ว่า 12 ชาติสมาชิก EU รวมไปถึงบัลแกเรีย ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี สเปน และก็อังกฤษ ยังคงส่งอาวุธและเครื่องมือตำรวจให้กับอียิปต์อยู่ค่ะ ข้อมูลนี้บอกว่าเพียงแค่ปี 2557 เพียงปีเดียว รัฐ EU ได้ออกใบอนุญาตส่งอุปกรณ์ทางทหารให้กับอียิปต์แล้วถึง 290 ใบ คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 6,770 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 240,335 ล้านบาทค่ะซึ่งอาวุธที่สมาชิก EU ขายให้กับอียิปต์ก็มีทั้งการส่งออกและการเป็นนายหน้า มีทั้งอาวุธขนาดเล็ก อาวุธเบา เครื่องกระสุน รถหุ้มเกราะ เฮลิคอปเตอร์ทหาร และก็อาวุธหนัก ที่ใช้ในการต่อต้านการก่อการร้ายและปฏิบัติการทางทหาร รวมถึงเทคโนโลยีสอดแนมด้วยค่ะ ส่วนในปี 2558 เพียงแค่ปีเดียว พบว่ามีการบังคับให้บุคคลสูญหายแล้วกว่า 1,250 คนนะคะมีการวิสามัญฆาตกรรม 267 คน และมีนักโทษการเมืองแล้วกว่า 40,000 คนค่ะ